สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงทีมที่ร้อนแรงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกเวลานี้ ยังไงก็คงจะหนีไม่พ้นทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลภายใต้การคุมทัพของมิเกล อาร์เตต้าอย่างแน่นอน ซึ่งพวกเขานั้นคือจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่อุดมไปด้วยบรรดานักเตะดาวรุ่งแห่งยุค ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้านักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวไว้สูงที่สุดของอาร์เซนอล โดยเราจะใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ประเมิณค่าตัวนักเตะชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ สามหกห้า โกดครบจบทุกการเดิมพัน เว็บที่ราคาน้ำดีที่สุด สนใจแอดมาเลยที่แอดสามหกห้าโกด โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวเอาไว้สูงที่สุดของอาร์เซนอลอันดับที่ ห้า ได้แก่ วิลเลียม ซาลิบา เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ถูกประเมิณค่าตัวเอาไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโร โดยสำหรับวิลเลียม ซาลิบา ก็คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง จนรั้งเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ณขณะนี้ ซึ่งโดยฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งยามลงพิทักษ์เกมรับให้กับอาร์เซนอล มันทำให้ซาลิบานั้นก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่โดดเด่นที่สุดในทวีปยุโรป และค่าตัวของเขาก็พุ่งไปสูงถึง ห้าสิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้ วิลเลียม ซาลิบานั้นลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปทั้งหมด สามสิบสาม นัด ยิงไปได้ สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้สูงที่สุดของอาร์เซนอลอันดับที่ สี่ ได้แก่ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ แนวรุกทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า อาร์เซนอลนั้นได้จัดการจ่ายเงิน เจ็ด ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ดาวรุ่งชาวบราซิลวัย สิบแปด ปี มาจากอิทัวโนสโมสรจากประเทศบราซิล ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ฟอร์มและฝีเท้าของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นั้น พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด และจากเงิน เจ็ด ล้านยูโรในวันนั้น ในเวลานี้ค่าตัวของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ถูกประเมินเอาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นั้นคือส่วนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ โดยในฤดูกาลปัจจุบันเขาลงสนามไป สามสิบแปด นัด ยิงไปได้ สิบสาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้สูงที่สุดของอาร์เซนอลอันดับที่ สาม ได้แก่ กาเบรียล เชซุส กองหน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร โดยสำหรับกาเบรียล เชซุส นี่คือหนึ่งในนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลที่อาร์เตต้านั้นดึงเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลนี้ และแม้ว่าทัพปืนใหญ่จะต้องใช้เงินมากถึง ห้าสิบสอง ล้านยูโรเพื่อดึงตัวเขามาร่วมทัพ แต่ทว่าฝีเท้าของเชซุสนั้นต้องบอกเลยว่ามันคุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อาร์เซนอลทุ่มลงไปจริงๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงกลางฤดูกาลกาเบรียล เชซุสนั้นไม่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาว ไม่แน่ว่าฟอร์มของอาร์เซนอลนั้นอาจจะร้อนแรงกว่านี้ก็เป็นได้ โดยในฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป ยี่สิบสาม นัด ยิงไปได้ ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ นักเตะที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไปสูงที่สุดของอาร์เซนอลอันดับที่ สอง ได้แก่ มาร์ติน โอเดการ์ด แนวรุกทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโร โดยในรายของมาร์ติน โอเดการ์ด อาร์เซนอลนั้นยืมตัวเขามาจากเรอัลมาดริดก่อนที่จะซื้อขาดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเงิน สามสิบห้า ล้านยูโร และในเวลาต่อมาดีลของมาร์ติน โอเดการ์ดก็กลายเป็นอีกหนึ่งดีลที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอล โดยโอเดการ์ดนั้นก้าวมาเป็นหัวใจในแดนกลางของอาร์เซนอล และยังก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันของทัพปืนใหญ่ในเวลานี้อีกด้วย และจากเงิน สามสิบห้า ล้านยูโรในวันนั้น ในเวลานี้ค่าตัวของมาร์ติน โอเดการ์ดถูกประเมินเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้เขาลงสนามไป สามสิบห้า นัด ยิงไปได้ สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ และแล้วก็มาถึงนักเตะที่ถูกประเมิณค่าตัวเอาไว้สูงที่สุดของอาร์เซนอลอันดับที่หนึ่งได้แก่ บูกาโย่ ซาก้า แนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ถูกประเมิณค่าตัวเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับบูกาโย่ ซาก้า นี่คือนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลอย่างแท้จริง โดยเขาก้าวขึ้นมาเป็นแนวรุกคนสำคัญของอาร์เซนอลตั้งแต่ในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี และหลังจากนั้นไม่นานซาก้าก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ จนก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะตัวหลักของทัพสิงโตคำรามได้ในท้ายที่สุด ซึ่งในเวลานี้จากฟอร์มที่ร้อนแรงของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล มันก็มีผลพวงมาจากฝีเท้าที่ร้อนแรงของบูกาโย่ ซาก้าที่ยิงประตูและแอสซิสต์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจนทำให้อาร์เซนอลรั้งเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในรอบหลายปี โดยในเวลานี้ซาก้านั้นลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว สามสิบแปด นัด ยิงไปได้ สิบสาม ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์